เสื้อไอ้มัม
อ๋อแล้วมึงว่าไอ้หมัมมันผิดไหม
เป็นโกลีหม่ำแล้วผิดตรงไหน มึงพูดไปด้วยเลยกูถ่ายยิ่งเงียบมันจะตรงไหนวะ มึงเรียกโกลีหม่ำ
โอ้โหครับชีวิตของคนนี้
เชี่ย
จิมมี่คารูโป้ครับจิมมี่คารูโป้ ตำหน้าเด็กเด็กโกงเลยครับไม่มีอารมณ์ครับ
ในโค้งในโค้ง
เหนื่อยเหนื่อยขึ้นกดแล้วกูยัดแม่งขี้คร้าน สูงสูงจริงๆ
เนี่ยเวลาลง ไอ้กายรู้ไหมระบีไม่เหนื่อย เวลาลง อ๋อ มีผ้าเย็น เนี่ยผ้าเย็น
กายครับกาย
เหนื่อยโคตร
เออโคตรๆครับผมเอาลงเฟซบุ๊กแน่ครับวันนี้ เราสี่คนใจสู้เอ้ยห้าคนใจสู้
นี่คือการปล้นมีน้ำกูกินไหม
<laughs> ไม่มีการปล้นตังค์ครับปล้นตังค์ไม่มีประโยชน์ฉีกครับเล็บฉีก
โอ้ย
<laughs>
เจ็บแล้วเลย
ใกล้ คน
เห็นก่อน
กับเห็นมึงแล้วก็บันได ทางลาดชันที่ขึ้นยากยาก
แล้วก็ความเหนื่อยเหนื่อยสุดเขต
เหนื่อยสุดๆ
ทะเลเป็ด
ไปแล้วดิ
ถึงแล้ว เหนื่อยเว้ย
จี อ๋อ
สองนาทีก่อนก็
เฮ้ย ถึงแล้วเว้ย
เออ ยัดแม่ซื้อน้ำกันทีหลัง ไม่ว่าไม่ไม่ไม่น่าจะมีทีหลังนั่นเลย
มีเว้ยกูมาอีก
มึงจนนะ
กูมาอีก
เหนื่อย